สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสามนอยในงวดของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้มาแบ่งปันนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้ก็เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝาก กดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะเพื่อที่ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะคิด คำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะก็ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะหลุดนะคะเมื่อวานไม่มานะคะก็ขออภัยด้วยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะหลังจากที่เขาเดินมาหลายวันติดแล้วนะคะพี่ๆก็ เมื่อวานนี้หลุดไปนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะของวันนี้วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะก่อนไปรับชมน้องแอดขอฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะแนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบนะคะแล้วค่อยตามนะคะลองเปรียบเทียบนะคะกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะพี่ๆเนาะก็ แนวทางเข้ามาหลายวันวันนี้ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะหลุดเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ขอให้มาแก้ตัวนะคะวันนี้ได้เด่นที่เจ็ดนะคะพี่ๆได้เด่นที่เจ็ด กับเก้า วันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะสำหรับตัวเด่นของเรานะคะเด่นเจ็ดกับเก้า ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ เจ็ดนะคะพี่ๆ วันนี้ขอให้มานะคะ ส่วนท่านใดนะคะชอบตัวเน้นนะคะก็ตามตัวเน้นได้นะคะตัวเน้นน้องแอดเน้นให้ สี่คู่นะคะในสูตรนี้ ท่านใดชื่นชอบในตัวไหนก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะปากกาก็หมึกจะหมดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ในตารางนะคะจับคู่จับวินได้นะตารางมีเจ็ด มีเก้ามีแปด มีห้านะคะมี หนึ่ง มีศูนย์นะคะ เด่นที่เจ็ดกับเก้านะคะ สูตรนี้น้องแอดเน้นไปที่ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดห้านะคะแล้วก็ เจ็ดหนึ่งท่านใดชอบนะคะตามนี้ได้เลยแล้วก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆปากกาหมึกจะหมดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ชัดเจนยังไงเนาะวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ